จะมาดูสตูดิโอนะครับ ซึ่งเราโดน cancel ห้องนะครับ ก่อนหน้างานสัมมนาเพียงแค่ไม่กี่วันนี้เองนะครับ พื้นที่ประมาณ สิบห้า ล้านเอเคอร์นะฮะ ใหญ่มากๆเลยกำลังจะมาซื้อช้อปปิ้งกล้องนะครับ ร่วมแสนแขนยังไม่ได้จับนะ ลงทุนกันเยอะครับ รอบนี้นะครับ หวังว่าจะออกมาดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะครับ
ตื่นเต้นกันรายวัน มีอะไรให้ลุ้นกันทุกวัน
นี่คือทุกอย่างจริงๆนะที่ผมอยากให้พวกเราทุกคนได้ดูเบื้องหลังนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเสกให้ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Money Six Pack ครับผม วันนี้นะครับผมมากับเพื่อนนะครับนี่ครับคุณรักนะครับอันนี้ครับคุณบอลนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูสตูดิโอนะครับ ซึ่งเราโดน cancel ห้องนะครับ ก่อนหน้างานสัมมนาเพียงแค่ ไม่กี่วันนี้เองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะต้องจัดวันที่ ยี่สิบ กว่านี้แล้วครับ วันนี้เลยต้องมาตื่นแต่เช้ามาดูสตูดิโอกันนะครับ
มีอาการเดือดแล้วครับเดือดจริง
ใช่ใช่นี่จะบอกว่าเป็นเบื้องหลังนะครับ เดี๋ยวจะพยายามจะถ่ายภาพทั้งหมดนะครับ ก็เก็บเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยครับว่าเออเรา
ประวัติศาสตร์ชาติไทย
เราเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เราจะดูรีวิวสตูที่เรามาดูก่อนเนาะ
ๆสนุกสนานมากมาย
ใช่ครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เพราะว่าเผื่อมีอีกงานไม่รู้ว่าเราจะโดน cancel ห้องหรือเปล่า ก็เลยอยากดูเผื่อไว้ว่าอาจจะได้ใช้
ได้ได้
แบบนั้น
งั้นดูสตูเล็กก่อนก็ได้
อ่า ดีกว่าเนาะ
ครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องแต่งตัว ห้องน้ำในตัว เดี๋ยวนี้จะไปอีกห้องหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็นห้องที่หนึ่งครับ น่าจะเอาไว้จัดคอร์สเล็กได้ แต่เดี๋ยวจะมาดูห้องที่เอามาจัด Awaken Your wealth เนาะว่า ควรจะเป็นห้องไหนนะครับ อันนี้ใช่ไหม
อืม ประตูสามเนี่ย
สามสี่หรือสามอย่างเดียว
สามสามอย่างเดียว
ห้องนี้ใหญ่
อันนี้แม่งใหญ่กว่า G Village ใช่ไหม
ห้องนี้ใหญ่กว่าห้องนั้นกี่เท่า
ใหญ่กว่า ประมาณหนึ่งจุดห้า
เพราะผมดูอัตราส่วนไปวัดเดี๋ยว
ถอดถอนเท้า
ไปวัดเดี๋ยว ขอวัดตีนเพื่อความสะใจ
อันนี้เป็นวิธีการนะครับ วัดตารางเมตรของในหน้านะครับ คือการใช้ตีนก้าว
ข้างบนเอาไว้ทำอะไร
ไอ้นี่ไงตีนแมวไง
แคทวอล์ก
ตีนแมวตีนแมว
อ๋อโหนโหนขึ้นมาใช่ไหมให้พี่เป้ลอยตัวลงมาใช่ไหม
ไม่ใช่ ทำไฟไง ตอนนี้กำลังใช้วิธีการวัดตีนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาพาไปดูห้องที่เหลือ อันนี้เอาไว้เค้นได้เพราะว่าคนน่ะสามสิบถึงห้าสิบคนที่มาช่วยงาน มันอยู่ในนี้ได้ไง มีห้องรับรอง
อันนี้ห้องรับรอง อันนี้คือ
เออเสียงมันจะเข้ามาในห้องนี้ไหมพี่เสียงจากข้าง
อ๋อไม่ครับ
ไม่ค่อยเข้าใช่ไหม
ไม่ค่อยเข้า พี่เป้ต้องลองไปลองตะโกน
ไม่
กำลังคิดว่า
อันเนี้ยเป็นห้องที่ใช้ เอ่อให้ให้แขกอะสิบคนมานั่ง
แขกคือลูกค้าที่เรียน
ใช่สิบคนอันนี้คือคุยกับเขาแล้วเขาบอกได้ไม่เกินสิบคน ห้องอันนี้ห้องพักสตาฟ
ผมกำลังคิด
นี่เป็นห้องแต่งตัว
ผมกำลังคิดนะ
แคนทีน
มี canteen แต่นี้ canteen ใช้รวมใช่ไหมครับ
ไม่ของสตูนี้
ของสตูนี้ด้วย
ประตูนี้ครับ
อ๋อคือพกข้าวแล้วก็มานี่
เดี๋ยวผมมองหาแอร์อยู่
นี่ไง ข้าวก็มานั่งกินที่นี่
ทำไมผมได้กลิ่น
ก็ดูใหญ่ดีนะครับดูเยอะดีนะครับแต่นั่นแหละก็ตามมาด้วยราคาที่สูงขึ้นเยอะพอสมควรพูดถึงโดยรวมก็น่าจะตอบโจทย์หมด
ต้องคุย
สำหรับงานสัมมนานี้
เอ่อพี่ครับแถวนี้มีวัดใกล้สุดอยู่แถวไหนบ้างครับ
เพื่อผมอยากทำบุญ <laughs> นะพี่ผมอาจจะไป
จะเข้าไปพื้นที่สตูอาจจะมี
ยืมเก้าอี้เขาพี่ เพราะว่าผมใช้หลายตัวไงคำนวณแล้วตัวสามสิบบาทนี่โห
แต่ลองดูว่าใช้โต๊ะ
จริงงบเราพอห้องเล็ก
นี่นี่แค่สิบคนนี่ได้แค่สิบคนนะพื้นที่โซน
แต่ว่าปัญหาคือดูว่ากลัวว่าจะจัดไม่ได้เพราะมันเล็กมากเฉพาะคนช่างไฟช่างกล้อง
สิบคนคนนั่ง แบบนี้ หันด้านข้าง
มันเป็นครั้งแรกของเราเลยพี่ผมไม่เคยทำงานอย่างนี้มาก่อนเลยปกติเราทำเป็นสัมมนาแบบเป็นห้องอ่ะ
คน เพราะว่าหันด้านเนี้ยไอ้ video wall
ก็ควรจะต้องห้องนี้แหละถ้าเอาไว้เค้นนะประตูสาม นะครับประตูสาม โอเคก็โดยรวมครับก็ถือว่า น่าจะครบเครื่อง
เรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิงไม่เกี่ยว น่าจะครบเครื่องที่สุดละที่เนี้ยนะครับแล้วก็ สตูนี้น่าจะเป็นคำตอบแหละนะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปนั่งคิดอีกที ตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะครับต้องไปหากองอำนวยการของวัดก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่
มีพัดลมด้วยเอาพัดลมด้วย
อืม
นี่ก็จะเบาหน่อย
ครับ แต่เก้าอี้นี่มีอยู่แล้ว
มีพันหนึ่ง
เสร็จแล้วนะฮะ สามร้อยบาท
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากใช่แล้วยอดเยี่ยม
ใส่แล้ว
ตอนที่ผมทำที่โครงการใช่ไหมตอนที่จะจัดงานอ่ะก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันโต๊ะเก้าอี้ทำไงผมบอกเฮ้ยวัดดิ ไปวัดเลยนี่เห็นไหมมาวัดได้ทุกอย่างจริง มีโต๊ะพันกว่าตัวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเพื่อจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ลุยกันต่อฮะ
ไอ้ยะ
โอเคครับวันนี้มาอีกที่แล้วนะฮะเป็นที่เกือบจะสุดท้ายละ
ร้อนกว่าเดิมอีก
เป็น เรียกว่าอะไรนะ
บ้านคน
สตูดิโอ อืม
เราจะใช้ได้ตั้งแต่ตรงเนี้ย ประมาณแปดเมตร
นี่มันห้องมันเล็กไง
จุกเลย
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหมดแล้วจบแล้วนะครับก็
เออไม่ไม่ไม่
ไปดูที่มาหมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะบอกว่า เออ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า One Awaken Your wealth เนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนจะจัดที่ไหนเนาะมีที่ให้เลือกหลายที่เลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันครับว่าวันไหนนะขอบคุณทุกทุกคนที่ติดตามเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตกลงแล้ววันจริงอ่ะจัดที่ไหนกันแน่อ่ะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับนี่คือโกดังพี่เพียวนะครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
จัดสัมมนาได้เลยนะ
พื้นที่ประมาณสิบห้าล้านเอเคอร์นะฮะ ใหญ่มากๆเลย และนี่คือของสัมมนาส่วนหนึ่งนะครับที่ เรา เตรียมมาแล้ว
ห้องสัมมนาของเรา
นี่นะฮะ เสื้อนะครับนี่คือเสื้อต่างๆนะครับ ตอนนี้นี่ผ้าปิดตานี่กล่องนะครับแล้วก็นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เมื่อกี้เราไปซื้อกัน นี่ครับเพียบเลยนะครับเยอะไปหมดเลย อันนี้นี่ประมาณเก้าร้อยชุดนะฮะซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเราเตรียมไว้เต็มที่แล้วสำหรับ คนที่เข้าร่วมสัมมนาครับนี่คือเบื้องหลังนะฮะนี่เอาถ่ายมาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ อยากบอกว่าพวกเราเต็มที่จริงๆนะครับพี่สวัสดีครับ
พี่เพียว
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับนี
เล็ก่ ไม่พอแล้ว ลงไม่ได้
กับโกดังใหญ่นี่นะฮะโอ้โหโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมของอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่เราอยู่ร้านที่ Big Camera นะครับนี่โค้ชบอลนะครับ กำลังจะมาซื้อช้อปปิ้งกล้องนะครับ
ช้อปปิ้งกล้องกล้องและเลนส์
กล้องและเลนส์นะครับร่วมแสนแขนยังไม่ได้จับนะจะบอกว่าทั้งวันครับวันนี้ก็ใกล้ละใกล้ละประกอบร่างทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ร้านใกล้ปิดแล้วใช่ไหม
ร้านใกล้นี่คือร้านใกล้ปิดแล้วนะโค้ชรักวิ่งไปซื้อขากล้องอยู่เพราะร้านจะปิด
อยากไล่
มัวแต่แดกชาบูนานไปหน่อยนะฮะกินกันไม่ดูเวลาเลยพี่เขาใจดีมากนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าชมหน้าพี่เขาเขาเป็นพนักงานที่ดีมากสมควรได้รับการยกย่องจากกระทรวง ไอ ซี ที มากๆเลย ก็เดี๋ยวรอราคาครับว่าพี่เขาจะให้ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะไม่บอกนะเดี๋ยวจะมาต่อรองเขาไม่เอานะแต่ก็แค่ว่าโอเค วันนี้เสียเป็นแสนจริงๆ เดี๋ยวคุณจะเห็นนะว่าวันนี้เราซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับบอกแล้วว่างานเนี้ยเราเตรียมพร้อมกันจริงๆเราต้องการให้คุณแบบว่าโอ้นี่มาแล้วนี่มาแล้วให้ดู
มาแล้วอุปกรณ์มาครับ
นี่มาแล้ว <laughs> หายไปประมาณชั่วโมงกว่า
โคตรหนักเลย
พูดหลักเลย
เช็คของทุกอย่าง
นี่เหรอ
เออ
สุดยอด
ก็น่าจะได้แล้ว
กล้องเสร็จขาตั้งกล้องเสร็จเหลือ switcher เหลือสายดูแลสายวันนี้ไม่ไม่น่าทันเหลือเสียงอีกใช่
มีพวกเสียง
นะหลายบาทน่าดูนะครับ อ่ะฮะสู้ฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราซื้ออะไรจาก Big Camera บ้างนะครับ
ยังไหว
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ Big Camera นะ นี่ฮะ up upsell เก่งมากนะ แล้วก็ตอนแรกนี่จะโดนโซนี่นะครับ คิดไปคิดมาคิดถึงหน้าคิดถึงหน้าคุณเทมนะครับ ไม่เอาดีกว่า กลัวโดนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ไปอาเซไฮ Channel ด้วยนะครับ ที่ช่วยรีวิวแล้วก็เสียตังค์กันตลอด นะครับพี่เขาเจ๋งมากนะพี่คนนี้สุดยอดพี่ ไลค์กดไลค์
ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ก็โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าพี่เขาติดฟิล์มกันรอยเก่งสู้ผมได้เปล่า ขิงขิง ไปฮะ ตอนนี้เรียบร้อยครับ ร้านปิดพอดี
ภารกิจ
เออสายเปล่า
มาทีไรร้านปิดตลอด
สายนี่ มีกรรมกรแบกข้าวสารอยู่ข้างหลังนะ <laughs> ก็ ลงทุนกันเยอะครับ รอบนี้นะครับ หวังว่าจะออกมาดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะครับ
ตื่นเต้นกันรายวัน มีอะไรให้ลุ้นกันทุกวัน
นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศวันพรุ่งนี้กันต่อพรุ่งนี้เป็นวันแพ็คของ นะครับ แต่ของจริงๆยังซื้อไม่หมดนะเหลือเยอะพอสมควร แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเก็บภาพบรรยากาศวันแพ็คของกันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ค่อยๆทยอยถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้มาซื้อของ นะครับ มากับบอลนะครับ ใครสนใจมาร้านนี้นะครับที่กวนตีนมาก เดี๋ยวน่าจะเสร็จละตอนบ่ายโมงเดี๋ยวจะไปแพ็คของกันต่อนะครับ ดีครับคุณณัฐพัฒน์แซ่ล้อ
สวัสดีครับคุณบุญยวัฒน์ทองเมธาพร
เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
คุณแต่งตัวมาแพ็คของหล่อขนาดนี้เลยครับ
ผมมาได้แป๊บเดียวครับผมก็เลยซื้อน้ำมาให้ครับแล้วก็
โอ้โหขอบคุณมากคร
แล้วก็เดี๋ยวเขาไปแล้วครับ
ับ เอาไปเหรอ
ใช่มาได้แป๊บเดียวเอง
โอ้ โอเคครับ นี่คือเบื้องหลัง เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังจากเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเริ่มมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะครับ สองร้อย กว่าชุด สามร้อย ชุดเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมแพ็คขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะสามารถส่งได้แล้วนะครับ นี่ดูครับ มีการใช้แรงงานเด็กเกิดขึ้นนะ <laughs> โอ้โหแบบว่านี่ฮะนี่ฮะ
โอ้ยหนู
อายุเท่าไหร่เนี่ย
เก่งมากเลย
นะฮะ
สองขวบค่ะ
สองขวบฮะ
ค่าจะค่าแรงวันละร้อย
<laughs> ร้อยขนมอีกสองห่อ
ขนมสองห่อเท่านั้น
นะฮะ
น่ารักไม่หยุด
ไม่หยุดเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลยนะครับ ก็ครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่เราทำ virtual นะครับ แล้วก็ทำแบบเต็มที่จริงๆ ตอนนี้เนี่ยน่าจะเสร็จสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวจะเริ่มบรรจุของก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะบอกว่า เอ่อนี่คือทุกอย่างจริงๆนะที่ผมอยากจะให้พวกเราทุกคนได้ดูเบื้องหลังนะฮะ เดี๋ยวไปดูซีกนู้นหน่อยดีกว่าครับว่า ซีกเอ่อ บรรจุของเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างครับ โอเค
โอเคมากแม่ โอเคมาก
มาดูนะฮะโอ้โห สนุกสนานค่ะ สนุกสนานเลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่าครั้งนี้นี่คือแบบว่าครั้งแรกที่พวกเราทำจริงครับก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกเป็นยังไงเนาะแต่ว่า เต็มที่เท่าที่ทรัพยากรพวกเรามีเนาะแล้วเราก็อยากจะ support ให้ผู้คน ที่อยากจะสนใจเรื่องการเรียนเรื่องการเงินเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเย้ ตอนนี้ก็ สามทุ่มแล้วนะฮะ คือจะบอกว่า เหลืออีกประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้หมดทั้งหมดนะฮะก็ยังมีส่งอีกรอบหนึ่งคือประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสองอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีส่งอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ก็ถือว่าตอนนี้ทำงานกันหนักกันพอสมควรนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จใน สักไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงนี้น่าจะจบแล้วนะครับ โอ้สุดยอดมากๆสุดยอดมากเย้ ตอนนี้นะครับพวกเราครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเราด้วยเย้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ
ขอด้วย
โอเคครับก็จะบอกว่าขอบคุณมากมากครับผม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 มากครับ วันนี้ถ้าเกิดไม่ได้พี่ๆทุกคนนะครับคงไม่ได้เสร็จเร็วขนาดนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
เร็วอะครับ
ก็จะบอกว่า ตอนนี้เรากำลังบรรจุนะครับพลังแห่งความฝันและความหวังของผู้คนลงในกล่องไปเรียบร้อยเย้
โอเค ขอบคุณมากครับ
เนื้อมาแล้ว
หมดครับ
โอเคครับกลับบ้านเย้ แผนนะครับก็คือ
ตีสอง
ตีสองนะฮะแต่ตอนนี้แค่
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งถือว่าเร็วกว่าคาดมากๆเลย เก่งมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ support ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ใน circle นี้ก็ตามเนาะ คนที่แบบว่าเข้ามา support นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณมากกับทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอวันที่สิบสองในวันที่เรา แพ็ครอบสุดท้ายอีกทีนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจออีกทีก็คือตอนหลังที่เริ่ม set up เบื้องหลังเลยนะครับผมจะเก็บภาพให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเย้ วันนี้นะครับเป็นวันทดลอง set up วันแรกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์ต่อด้วย ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ มี adjust หน้างาน สอง สาม สี่ อย่างนิดหน่อยนะครับ คิดว่าน่าจะทุกอย่างน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูวัน แพ็คของวันที่สองนะครับโอ้โหบอกแล้วงานนี้แม่งเตรียมเยอะมาก เตรียมเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็จะวิดีโอก็จะเยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะไป ดูวันแพ็คของวันที่สองนะว่าของวันที่สองเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ ก็ได้เรียนรู้จากวันแรกนะฮะ มันมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่ที่มันมันมีความผิดพลาดในการแพ็คอยู่ ก็ก็ตอนนี้ก็จัด adjust ไปเยอะเลย จะบอกว่าจริงๆแล้วโอ้โหผมค่อนข้างเครียดแล้วก็ก็หลายอย่างนะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ สิ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดตอนแรกเนาะ เอ่อก็ปรับก็แก้กันแบบเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถือว่า ผ่านมาทีละ step แล้วนะครับ อย่างเงี้ยแหละทุกครั้งที่เราไม่เคยทำ อะไร มาก่อน แล้วก็ได้ลองทำสิ่งใหม่ มันจะมีสิ่งต่างๆที่ค่อยๆมาท้าทายชีวิตเราเสมอนะฮะ ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างโอเคละ เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้ วันแพ็คของวันที่สองเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ก็ตอนนี้ครับเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ เอ่อวันนี้เราเริ่มมันประมาณน้องมาครั้งคนแรกเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็นการแพ็คครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีหน้าของคนที่เอ่อกรำศึกนะครับ มาอย่างนานนะครับ ว่าตอนนี้ยังมีพลัง energy อยู่นะครับ มี มีทีมน้องๆช่วยด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ แรงงาน ก็อันนี้เป็น ลายสุดท้ายนี่ครับดูเราใช้แรงงานผู้หญิงขนาดนี้ครับให้ต้องแบกหามขนาดนี้นะครับ สุดยอดมากพี่ชาสวัสดีครับอ๋อพี่ชาญพี่ชาญนะครับอ๋อสุดยอดมากนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะนะครับ วันนี้วันที่สองในการแพ็คนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีวันที่สามหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆเก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวผมถามเขาก่อน
ตอนนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห
แล้วเดี๋ยวสรุปจำนวน
ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้นะครับ จากเมื่อกี้แบบว่า เยอะไปหมดเลย ตอนนี้อยู่ในนี้เรียบร้อย ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ผมไม่มีนาฬิกา
จะตีสองครับ
จะตีสองนะครับ นี่คือครั้งที่สองนะ ต้องดูแล้วต้องต้องมีรอบสามนะอยู่ประมาณนู้นนะฮะ ที่แบบว่ายังมีตัวเลขบางคน
คือมากกว่านี้เป็น Awaken เก้าแล้วครับ
<laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวคืนนี้นะครับ ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว เช็คอินเอ้ยเช็คเอาท์ของพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศวันเตรียมงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนี้เป็นวันเตรียมงานที่ที่เหมือนก็เป็น pre-test นะครับ เป็นคลาสหนึ่งของเราชื่อว่า เอ็ม เอส จี นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มนะครับ จัด เสกให้ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันว่ามันเริ่มต้นยังไงทำยังไงบ้างนะครับ ก็ จะเป็น test แหละ test แบบ pre-test ครั้งสุดท้ายของของ เอ็ม เอส จี นะครับ แล้วก็เป็นถือว่าเป็นคลาสซ้อมของ Awaken Your wealth นะครับ น่าจะจบนะครับ ด้วยดี แต่ตอนนี้ขาทีวียังไม่มานะครับ ทีวีหกเครื่องยังไม่มา แล้วก็ไอ้รักยังไม่มา <laughs> เออนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ว่าภาพสำเร็จทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเค วันนี้นะครับเราได้ทดสอบเอ่อระบบเสียงทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ นี่คือ จอนะครับประมาณ แปดล้านจอนะครับ ที่อยู่ต่อหน้าเราตรงนี้นะครับ นี่กำลัง test เสียงอยู่นะครับ แล้วก็ น่าจะเสร็จ ภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้ หวังว่าอย่างนั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัน setup วันจริงแล้วนะครับ กับงาน Awaken Your wealth ครั้งที่ แปด ที่เป็นแบบ Virtual เต็มรูปแบบนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงอันนี้ที่นี่สักพักแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ที่กำลังจะเริ่มแบบเอ่อ
ข้าวไหมพี่เจมส์กำลังจะสั่ง
กำลังจะสั่งข้าวกันนะ <laughs> นะฮะ
ไม่กินดีกว่าเมื่อกี้กินเบอร์เกอร์ไปแล้ว
ก็ กำลังเริ่มจัดนะครับ set up นะครับ ทั้งหมดในห้องนะครับ ก็จากที่เก็บภาพมาทั้งหมดให้พวกเราดูกันเนาะตั้งแต่วันที่เริ่มเตรียมงานวันที่ตัดสินใจแล้วก็ วันที่เริ่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศข้างหลังให้ดูอีกเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย เอ่อ ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับ เรามาตั้งแต่ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆทำกันทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่า วันนี้ เซตระบบทั้งหมดน่าจะเสร็จภายในสามโมง เสร็จทันไหมไม่น่าทัน กูว่าสี่โมงแล้วกันอ่ะนะครับ เพื่อจะทดลองระบบเต็มรูปแบบเนาะวันนี้ตอนหนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกัน เย้ ตอนนี้ S กำลัง test เอ่อหน้า stage อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแอบ แอบไปให้ดู S นะครับว่า S เขาทำอะไรอยู่นะครับ
หน้าหน้ามืดอยู่นะอ่าหน้ามืดขอแบบมุมที่แบบ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออเห็นแบบเห็นภาพอะไรแบบชัดเจนนะครับ ถ้าถ้าพอแบบเห็นภาพมันชัดเจนเวลาพี่เป้ยิ้มให้จะได้แบบเออได้รู้นะคุณวรภาอยู่นี่
วันนี้เนี่ยคือแก้ปัญหาทั้งวันนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับมันก็ติดล็อกเรื่องหนึ่งร้อยคนใช่ไหม แต่พอแก้เสร็จปุ๊บเนี่ยคือมันจบแล้วนะครับเมื่อกี้มีเรื่องเสียงวนมีเรื่องโหปัญหาเยอะมากวันนี้ตลอดทั้งวัน แต่ตอนนี้เรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับ พร้อมมากๆแล้วที่จะลุยกับ Awaken Your wealth ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเลยนะครับก็ตื่นเต้นมากๆจริงๆนะครับตอนนี้ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับนี่คือภาพจอทั้งหมดนะภาพจอทั้งหมดเลยนะครับที่ของเรานะครับ ก็ test เรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะบอกว่า เอ่อดีใจนะครับที่มันจบได้ด้วยดีนะครับตอนนี้ทุกทุกอย่างโอเคนะครับนี่น้องเป็น sound engineer หูดีมากหูดีมากนะครับ พอเราโอเคไหมครับวันนี้
โอเคครับ ผมว่าทุกอย่างพรุ่งนี้น่าจะ happy ดี น่าจะไหลลื่น ก็ใครที่เข้ามารีบลงทะเบียนกันให้เต็มที่ ผมเชื่อว่าโอกาสนี้มีไม่ได้บ่อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆ แล้วก็ เชื่อว่าทุกๆคนจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่เหมือนนั่งอยู่ในห้องส่ง มั่นใจมากๆ แล้วเจอกัน
มีข่าวดีบอกอย่างหนึ่งเว้ย
ว่า
รัฐบาลบอกว่า พรุ่งนี้เนี่ย สามารถจัดสัมมนาได้แล้ว
โอ้
<laughs> ไอ้ ไม่
แต่จัดได้แค่สามร้อยคน
เออ ใช่ไหม
ใช่
เอาเหรอ
ยังไงเราก็เกิน
โอเค ดีใจอย่างน้อยก็ยังอั้นที่สามร้อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือคน หนึ่งพัน คนแล้วก็ตอนนี้นั่นแหละก็เรียบร้อยครับขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ภาพตอนเช้าจนถึงตอนเย็นแล้วกันเนาะว่าทุกอย่างจะไหลลื่นหรือเปล่า บอกตรงๆว่าตอนแรกเนี่ยช็อกมากเลยนะครับทั้งเสียงทั้งภาพมันยังไม่โอเคนะครับแล้วก็ ซูม limit แค่ร้อยคนซึ่งเราซื้อแบบพันคนไว้ ก็ยังงงนะครับจนแก้ได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเย้
และขอเสียงปรบมือแบบกึกก้องให้กับโค้ชเป้ตุลยวัฒน์ธรรมเมธาพล
จบสิ้นวันวันที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โหแบบว่าสนุกมากๆวันนี้เป็นวันที่สองที่ทรงพลังมากๆวันแรกนี่แทบจะไม่ว่างในการอัดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้จบแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศที่คุณเห็นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะพูดแบบนะนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะโอ้โหวันนี้มันดีมากๆ แล้วก็คนหลายๆคนนี่ breakthrough กันกระจายเลยฮะ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอวันที่สามวันสุดท้าย go โอเคโยวันนี้นะครับวันสุดท้ายแล้ววันที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นช็อตสุดท้ายของของ Awaken Your wealth แล้วนะครับ ครั้งที่แปดนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศอีกที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูว่าค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนจะ break through ทะลุทะลวงขนาดไหน จะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่กระชากโซ่ออกจากข้อเท้าของพวกเรานะครับ ที่เคยมีพันธนาการเกี่ยวกับเรื่อง limited limiting belief หรือความเชื่อจำกัดนะครับอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เย้ตอนนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับ สัมมนาสามวันเย้เดี๋ยวผมจะขึ้นไม้สุดท้ายต่อจากตรงนี้นะครับ
ผมเห็นหลายๆคนนะครับเขียนไปยิ้มไปเขียนไปมีความสุขไป
จะจบแล้วหลายๆคนได้ประโยชน์ดีใจมากๆดีใจมากๆจริงๆนะครับ
นะครับ
เย้
เขียนชื่อ
เย้เย้เย้ ตอนนี้ครับสัมมนา Awaken Your wealth จบแล้ว เย้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเก็บของกันอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่านี่คือทั้งหมดนะครับในสัมมนา Awaken Your wealth ของเรานะครับ นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังที่คุณเห็นกันไปหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ดีใจมากๆนะที่คุณได้ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาดูภาพวิดีโอแห่งการบันทึกประวัติศาสตร์ของผมนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับบ๊ายบาย